ที่ทราบนะว่าที่มาจีนที่ไปต่อยมณฑลพิธีท้องสนามหลวงยังไงแต่ละท่านแต่ละคนเนี่ยโอ้โหปึกเลยนะ น้ำหนักที่ชกก็หนึ่งร้อยสามสิบปอนด์สถิติทั้งหมดก็สิบสามครั้งนะชนะสิบครั้งแพ้สามครั้งนะครับเป็น ดีกรีก็รองแชมป์อันดับสองของจีนนะครับ
ครับ
นี่เป็นประวัติของมวยคู่แรกในวันนี้
มวยถนัดขวาด้วยกันทั้งคู่
ผู้ท้านักชกชาวจีนตอนนี้ก็มาบุกตลาดในประเทศไทยเลยทีเดียววันที่แล้วนะครับ ก็งาน ที่เทิดพระเกียรตินะครับ สิบสองสิงหามหาราชินีนะครับที่ท้องสนามหลวงโอ้โหนักมวยชาวจีนเก่งๆทั้งนั้นนะ
โอ้ยเดี๋ยวนี้เขาพัฒนาแล้วทั้งมวยไทยมวยสากลนี่นี่ประเทศจีนดูครับดูการออกหมัดของหวังยี่หมิงนะครับเอาโดนเหมือนกันนะครับชลธารโอ้โหดูครับมาเป็นชุดวินาทีทอง โอ้โหอันตรายครับเอาต่างฝ่ายต่างแลก โอ้โหสุดยอดครับสุดยอดครับนี่ครับคือการพัฒนาขึ้นมาของนักมวยจีนนะครับหวังยี่หมิง นี่ มาด้วยความมั่นใจครับ ซ้ายคอยรบกวน โยกกันไปโยกกันมา อัปคัต ได้ช่วงนิดนึงครับหวังยี่หมิงจากประเทศจีน โยกเข้ามาขยับเข้าหาฮุกซ้าย ชลธารสายตาคอยดูตัวล้ม นี่ครับนานๆโต้โต้แล้วต้องเข้าเป้าเข้าจุดครับนี่ต่างฝ่ายต่างแลกเสียงเฮเสียงฮาบรรดาพี่น้องแฟนมวยภายในเวทีโอ้โหลุ้นกันสนุกครับ นี่กับเกมของมวยคู่แรกในวันนี้
เอา ศึกร้อยห้าสิบนะครับพิชิตโลกวันทรงชัยอ้าว ที่มหาวิทยาลัยเวสเทิร์นนะครับเขต วัฒนานี่ที่นี่เลยครับที่วัชรพล มาดูยกนี้จะจะเก็บได้หรือเปล่ากรรมการผู้ห้ามก็ธนงพุ่มพาณิชย์
ดูเกมแล้วยังคงต้องยุนลุ้นกันยาวครับท่านผู้ชม ขยับเดินเข้าหา นี่ชกแล้วต้องเร้าใจต้องเปิดเกมตลอดครับชลธาร
ติดเฮด
ขึ้นชื่อว่ามวยดูแล้วนี่ต้องให้มันประทับใจไม่ใช่มาเต้นมารอ
เหมือนกับปกรณ์เหมือนกับปกรณ์ปกรณ์
ไม่ได้ เออ
ปกรณ์
พลาดไปมาคืนปกรณ์พลาดไปโดนหมัดนับ
แฟนๆบอกว่าโปรโมเตอร์ทรงชัยน่าจะนำปกรณ์มาต่อยสากล
เออมีสิทธิ์มีสิทธิ์
โอ้โห อ่า
ช่วงท้ายเกมครับเอาละครับมาเป็นจรวดครับหมัดของทางด้านชลธาร
โอ้โห รวมไปสิบรวมไปสิบ นี่แหละครับว่าที่แชมป์โลกชลอาหมดยกหมดยกก่อน หวังยี่หมิงชาวจีนนะครับชลธารทางโปรโมเตอร์มหาชนนะครับคุณทรงชัยรัตนสุบรรณก็บอกว่า สองเดือนนะครับได้ชิงแชมป์โลกแล้ว เพราะทุกอย่างพร้อมหมดแล้วนะครับ นี่แหละครับทางคณะกรรมการที่มาร่วมจัดวันนี้นะครับมากมายเลยทีเดียวที่มหาวิทยาลัยเวสเทิร์นนะครับลำลูกกาปทุมธานี
คุณสมิงขาวครับ
ครับ
ถ้าไม่แน่จริงถ้าไม่ยอดจริงชิงแชมป์โลกไม่ได้นะฮะสำหรับชลธาร
ไม่ได้ครับ
ดูนักมวยจีนต่อยแล้วเหลือเชื่อจริงๆไม่ว่าจะหมัดหน้าหมัดนะฮะฮุกหมัดขวาตรงชัดเจนนะฮะสวยงามด้วยนะฮะแล้วสไตล์การชกนะแล้วไม่ยิ่งหย่อนเลยไม่ไม่กลัวเลย
ไม่ใช่ปอสองปอมาไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ปอสองปอมาทิ้งตัวไม่ได้นะ
แล้วเหนียวแน่นด้วย ฮะ ต้องสมบูรณ์จริงๆฉัน
อ่า
ฮะอย่างชลธารอย่างนี้อย่างอย่างนี้ได้เสียนะฮะอย่างนี้
เออ ดูดิ
ครับไม่รู้แม่อย่างนี้คุณ
เป็นมวยนะครับคุณทรงชัยครับเป็นมวยดีใช้ได้เลยนะครับหวังยี่หมิงอ้าวชลธารเบียดเข้าไปอีกติด
ยิ่งใหญ่จริงๆ
มาก็ต่อยหนึ่งสองหนึ่งสองตลอดคุณชัยชัยครับ
ไม่ใช่ของง่ายเหมือนกันนะครับ ที่จะมากินง่ายๆสำหรับชลธาร
โอ้คุณสมิงขาวดูขาดูการยับดูการต่อยโอ้สวยงามครับ
ครับโอ้ โหลูก ครับ
ไม่ว่าจะแพ้หรือชนะต้องปรบมือให้กับมวยจีนคนนี้แหละครับคุณสมิงขาวครับชลธารทำหน้าที่เหนื่อยหน่อยนะ
แต่ทำท่าเลือก เลือกกำดาวก็จะ
จะไปต่อยสิบสองยกแต่วันนี้แค่สิบยกแล้วจะเป็นยังไงคุณชันชัยลอง
นี่
เอาละครับต้องลุ้นเกมมาถึงครึ่งทางนะครับมาถึงตรงนี้แล้วนักมวยจีนอย่างที่คุณธงชัยว่าละครับมีการพัฒนาโอ้โหดูครับหมัดขวา
ดูเนี่ย นะครับ เนี่ย โอ้โห
ออกมาแต่ละเม็ดนี่มาดูครับ
โอ้โหเลือกกำดาวเลือกกำดาวหลายเปลือไปแล้ว
คุณสมิงขาวขนาดแกบ่นนะโอ้โหประเทศไทยตอนนี้ร้อนเหลือเกินนะนี่ขนาดร้อนๆนะถ้าไปเย็นๆจะเป็นยังไงเนี่ยอย่างเงี้ยดูนะฮะโอ้โหเขาทำหน้าที่
ร้อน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  โอ้โห ถ้าเย็นไม่ง่ายเลยนะครับ
นี่แหละครับอย่างนี้แหละครับ
แค่แอร์ชื่นฉ่ำในหอนี้ไม่ง่ายเลย
เอาสิครับอ่า
เอา หมัดหน้ารบกวนไปเรื่อยนะครับชลธารเอาขวาอีกหมัดหนึ่งโอ้โหเลือกกับดาวไหลเปลือไปหมดแล้วนะครับหวังยี่หมิงเอาแลกเลย
ยังยังไม่มีอาการ
แม่ เห็นไหมฮะเนี่ยจะเป็นบทพิสูจน์ว่าถ้าชลธารจะไปชิงแชมป์โลกแล้วต้องซ้อมอีกสิบเท่าตัวนะฮะถึงจะไปชิงแชมป์โลกได้
นี่แหละครับโปรโมเตอร์มหาชน
ถ้าต่อยขนาดนี้เป็นบทเรียนนะบทพิสูจน์แล้วก็จะเป็นอุทาหรณ์นะครับว่าการจะไปชิงแชมป์โลกจะเป็นแชมป์โลกได้เนี่ยไม่ได้อยู่แค่นี้นะฮะคุณชาญชัยต้องเหนียวแน่นหนักหน่วงครบสมบูรณ์นะครับ
นี่แหละครับ อ้าว โอ้เร่งแล้วปลายยกปลายยกปลายยกเร่งแล้วนะครับชลธารเอ้าเร่งไปอีกอุ้งซ้ายบาทหนึ่งขวาอีกทีหนึ่งตามเข้าไปแลกเลยแลกแล้วหมดยกหมดยกก่อนนะครับโอ้โห รอโอกาสที่จะชิงแชมเปี้ยนโลกแล้วนะครับชลธารอพิริยาพินโยจะชิงของ ดับเบิลยู บี เอ ด้วยนะครับ เรามาติดตามวันนี้ชกกับหวังยี่หมิงนะมวยชาวจีนไม่หมูเลยทีเดียวอย่างที่โปรโมเตอร์มหาชนนะครับคุณทรงชัยรัตนสุวรรณเรียนให้ทราบนะครับว่าเพราะว่าโปรโมเตอร์มหาชนนี่คุณทรงชัยนี่สร้างแชมป์โลกมาแล้วถึงเก้าถึงสิบคนเลยทีเดียวนะครับ
นี่บอกว่าชลธารชกแบบนี้นะถ้าไปชิงนะต้องซ้อมอีกสิบเท่าตัวนะคุณสมิงขาวเอาละลุ้นเกมกันต่อในยกที่หกครับบนเวที
วันนี้ต้องขอบคุณทั้ง เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ด้วยนะครับบก.ออโต้พาร์ท แล้วก็บริษัทมิลลิเมตรจำกัดบริษัทจงไทยเจี้ยนหมิงอีซี่ซูเปอร์ปูเซินนะครับคุณสายชนชัยพัสกุลแล้วก็ ไอ คิว นะครับซูเปอร์สองพันสิบเอ็ดอภินัท เอ ที เพื่อนเกษตรไทยมาการสตินฟอร์สมาร์ทเซอร์วิสเกตวีเอ็นเตอร์ไพรส์นะครับคุณสรายแล้วก็คิงพาวคิงเซเวอร์นะครับห้างขยาตราเสือสิบเอ็ดตัวกาแฟเฉลิมพลด้วยครับ
ว่าต่อครับเป็นฝ่ายเปิดเกมเดินเดี๋ยวรุกเดี๋ยวรับครับ หวังยี่หมิงหมัดขวา ชลธารไม่หนีเหมือนกันครับคอยโต้คอยสวนต่างฝ่ายต่างยับ ฮุกซ้าย โต้คืนเอาเอาเจอหมัดนี้เต็มๆครับนี่หวังยี่หมิง ไม่หนีครับชลธารก็ไม่ยอมหนีหวังยี่หมิงก็เป็นฝ่ายขยับเดิน หมัดทำท่าจะเริ่มเบานะครับหวังยี่หมิง ชลธารซ้ายคอยรบกวนเป็นอาวุธสำคัญ หวังยี่หมิง
ยกนี้เป็นยกที่หก เดินตลอดนะครับ แม่ดูแล้วไม่ง่ายเลยนะมวยชาวจีนอย่างที่คุณชัยเรียนให้ทราบนะครับว่า
อืม
เวลานี้เขาพัฒนาในเรื่องการต่อยตลอด
อ่ะ
แม้กระทั่งเมื่อวันที่สิบสองสิงหาเนี่ยเฉลิมพระเกียรตินะครับพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะครับ
นี่คุณสมิงขาวเห็นไหมวันนั้นเตะสองชั้นแม่น็อกนักมวยไทยไปเลยอ่ะ
โอ้ดูดิ
ดูลายนี้ครับนั่นมวยไทยแต่นี่มวยสากล หวังยี่หมิง เจอหมัดขวาเจอหมัดขวาไม่เป็นไรครับ เลือดกบปาก เลือดท่วมหน้าแต่ยังไม่ท่วมจอ
โอ้โห
โยกไปขยับมาซ้ายคอยยับซ้ายคอยรบกวนครับชลธาร
เวลานี้เขาดีใจนะคุณชันชัยเขาชกได้ถึงระยะยาวนะเออยกนี้เป็นยกที่หกแม้กระทั่งเลือดกำเดานี่ไหลเปรอะไปที่จมูกแล้วนะ
อ่าเข้า อ่า มาหมัดขวานี่โดนปลายหมัด
เออ
ก็ถือว่าหมัดซ้ายหน้าคอยยับนี่ยับได้แม่นครับเข้าหน้าทุกเม็ด
โอ้อากาศวันนี้นะภายในสนามมวยต้องยอมรับร้อนอบอ้าวมากเลยนะ
อ่า ร้อนมากช่วงปลายยกที่สี่ปลายยกที่หกนะครับ
ร้อนเออ ไปยกหก ไปยกหก
มีจุดเร่งหรือเปล่าปลายยกนี่จะเร่งตลอดชลธารแต่ว่าตอนนี้ยังเร่งไม่ได้ยังเร่งไม่ได้หมดยก
อ้าว นี่ครับขอเชิญ ผู้สนับสนุนหลักนะครับเครื่องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ โดยคุณถาวรชมสาครเข้าเลยครับ คุณถาวรชมสาครในนามของ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ